สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ หน้าตาอย่างนี้คงไม่ใช่นายไออย่างแน่นอนครับ วัดจากความหล่อได้เลยครับ เพราะว่า แทบไม่เห็นฝุ่นนะครับ ถามว่าทำไมไม่เห็นฝุ่น ฝนมันตก สักหนึ่งดอกนะครับ ก่อนเข้ารายการก็อยู่กับผมครับนัท MyStery นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ โน้ตบุ๊กหรือ Ultra-thin นะครับ หลายคนงงว่า Ultra-thin คืออะไรก็คือเป็นลูกผสมระหว่าง Ultrabook กับโน้ตบุ๊กวันนี้ครับนี่เลยครับ Acer ครับ Aspire V5 นะครับหรือ V5 นั่นเอง เอาละครับมาดูกันเลย นะครับ Aspire V5 ตัวนี้จะให้อะไรกันมาบ้าง เปิดออกมาก็จะเจอนี่เลยครับ แกะออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จไฟนั่นเองนะครับอุ้ย นะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ อันต่อมาครับ อันนี้เป็นความพิเศษของทาง Acer เลยนะครับ ก็จะเป็น dongle นะครับ เป็นตัวแปลงสำหรับ D-Sub 15 pin แล้วก็ RJ45 สำหรับสายแลนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวแปลงของเขานะครับของทาง Acer เขา ต่อมาครับเป็น DVD driver นะครับ ให้มาพร้อมนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ นี่ มีครบครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอินโด ภาษาเวียดนามนะครับ ภาษาเขมรพม่าไม่มีนะครับ มีแต่เวียดนาม ครับหมดไม่มีอะไรเอาลงข้างล่างเลยนะครับ นี่เลยมาที่พระเอกของเราเลยนะครับ อนุญาตเลย แกะออกมา ฟาบนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะมา Review อันนี้นะครับทุกไอ้บ้านะครับ อันนี้เป็นซองใสนะครับ ได้มาทุกคนไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็ให้มานะครับ นี่เลยครับ Acer ครับ Aspire V5 นะครับ มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะครับ ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ วัสดุก็จะเป็น พลาสติกครับ มาดูด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ว่าเป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นพื้นเรียบนะครับ ตรงนี้ครับ 2 จุดนี้นะครับ จะเป็นบานพับนะครับ แข็งแรงเลยทีเดียววาบนะครับ ดูก่อนว่ากางได้กี่องศา นะครับ ประมาณเกือบ 9 2 18 18 17 16 ประมาณ 160 องศาครับ แม่นับกันอย่างนี้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ interface ต่างๆ มีอะไรมาให้ใช้งานกันบ้างเรามาดูกันเลยครับ ด้านนี้นะครับเป็นด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ มีอะไรมาให้ใช้งานบ้าง อันแรกเลยครับ อันนี้ครับ พี่เคนนั่นเองนะครับ ถามว่าเคนไหน Kensington Lock ครับอยากจะเอามาเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ล็อกเครื่องนั่นเองนะครับ Kensington Lock นะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น DVD writer นะครับ จะมีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Ultra Thin นะครับ เป็นลูกผสมกันระหว่างโน้ตบุ๊กแล้วก็ Ultrabook นะครับเขาก็จะมีอันนี้มาให้ใช้งานกันนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งาน DVD นะครับ อย่างอื่นครับไม่มีแล้วนะครับ มี 2 อย่างนี้เอง ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีนี่เลยครับ LED บอกสถานะการใช้งานของแบตเตอรี่แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น SD card reader นะครับนี่ครับ ถอดออกมานะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กก็จะมีอย่างนี้มาให้ทุกตัวแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีถือว่าขาดทุนนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาเต็มเลยนะครับ มาเริ่มที่อันแรกเลยครับ อันแรกจะเป็นพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ถัดมาครับ USB 2.0 2 พอร์ตครับ USB 3.0 1 พอร์ตนะครับ พอร์ต HDMI นะครับ อันนี้จะเป็นพอร์ตที่สำหรับเสียบ dongle ที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถแปลงออกมาใช้เป็น D sub 15 pin ได้หรือ RJ45 สำหรับสายแลนได้นะครับ ถัดมาครับ อันนี้ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ พัดลมก็จะเป่าออกมาทางนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับเสียบชาร์จไฟอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูด้านในกันต่อครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ปั๊บ ด้านในครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอของเขาครับ อันนี้เป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับ resolution จะอยู่ที่ 1366 คูณ 768 นะครับ ด้านบนครับ ตรงนี้จะเป็นกล้อง web camera นะครับ ให้มาพร้อมกับไมโครโฟน 2 จุดด้วยกันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีโลโก้ Acer ครับ ถัดมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดจะเป็นแบบ chiclet keyboard นะครับ ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับทำให้การพิมพ์เนี่ย ลดความผิดพลาดได้มากขึ้นนะครับ จะมีช่องว่างง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยนะครับ ปุ่ม power ครับ ก็จะอยู่มุมซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะครับ ปุ่มเดียวโดดๆ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะครับ Touchpad ครับ แน่นอนครับ รุ่นนี้ก็เป็นแบบ multi-touch อย่างแน่นอนนะครับ ควบคุมการใช้งานแบบ 2 นิ้วได้เลยนะครับ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็จะอยู่ในพื้นผิวเดียวกันกับ touchpad นะครับเพราะว่าไม่มีปุ่มแยกมาให้ใช้งานนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเวลานิ้วไปโดนอะไรก็สามารถ เลื่อน cursor ไปได้นะครับตรงนี้ ทีนี้ครับเรามาดูสเปคกันสักนิดนึงครับ นี่ก็จะเปิดเครื่องให้ดูเลยครับ ว่าใช้เวลาบูตเครื่องนานไหมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่นะครับอย่าง Windows 8 นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ สเปคครับ ผมเช็คจาก CPU Z หรือ CPU Z นั่นเองนะครับเวอร์ชัน 1.64 นะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้ครับก็จะเป็น CPU จากทาง Intel นะครับอยู่ในตระกูล Ivy Bridge นะครับ ในรุ่น Intel Core i5 นะครับหรือ Core i5 3337U นะครับจะมีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.8 GHz นะครับ ในส่วนของ RAM นะครับเป็น RAM แบบ DDR3 นะครับขนาด4 GB นะครับ กราฟิกของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเช็คจาก GPU Z หรือ GPU Z เหมือนกันนะครับ มาสดๆเลยครับ อันนี้ครับ กราฟิกก็จะเป็นจากทาง NVIDIA GeForce นะครับ 710M นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีชิป on CPU นะครับที่เป็น Intel HD Graphics 4000 มาให้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ธรรมดาสำหรับการ์ดจอนะครับในส่วนของ Hard Disk นะครับ Hard Disk ก็จะเป็นแบบจานหมุนนะครับ500 จิกนะครับ นะครับ ให้มาเพียงแค่ลูกเดียวไม่มี SSD มาให้ใช้งานแต่อย่างใดนะครับอันนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับก็ได้ฟังสเปคกันไปแล้วนะครับหลายคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมัน เจ๋งไหมอะไรไหมแรงไหมนะครับเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่านะครับจัด benchmark ไม่ให้สักหนึ่งดอกสักหนึ่งฉากนะครับด้วยนี้เลย Heaven DirectX 11 Benchmark นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปกันเลยดีกว่า วิ่งเลย รัน ครับผมก็ในระหว่างที่เรา run benchmark ไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเฟรมของ benchmark นี้จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าๆนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ย จะมีการกระตุกให้เห็นบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับสามารถประมวลผลภาพโดยรวมออกมาได้ดีนะครับก็ สำหรับผล benchmark อื่นๆนะครับ ขอยกไปในบทความด้วยกันนะครับสามารถไปติดตามได้นะครับบทความก็เร็วๆนี้นะครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็น Ultra-thin นะครับมีได DVD มาให้นะครับมีพอร์ต HDMI มาให้เนี่ยหลายคนสงสัยว่า ถ้าเอามาดูหนังนะครับเอามาเป็นแบบ Entertainment เนี่ยจะทำงานได้ดีหรือไม่เดี๋ยวผมมาลองให้ดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเปิดหนังให้ดูนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่ามาพร้อมกับ Dolby Advanced Audio นะครับหายห่วงนะครับ5ห่วงทนหายห่วงเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย จะเปิดหนังเรื่องอะไรดี เรื่องอะไร โหวตกันเข้ามาด้วยกัน 4802 ที่ข้างล่างนี่เลย 24661 อะไร เดี๋ยวผมเปิดหนังกันแป๊บหนึ่งครับ ก็หลังจากที่เราเลือกหนังอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับก็ได้แล้วนะครับหนังจาก YouTube Library นะครับ ก็เป็นเรื่องอะไรไม่ได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่เรา พลาดเรื่อง Iron Man ไปนะครับไม่มีใครส่งบัตรมาให้เราเลยนะครับ เรื่องนี้แหละ คาดหวังว่าน่าจะมีบัตรมาถึงมือ เรานะครับ
This 100 million buys, huh?
ไปดูกันไปดูกัน แต่ ก็ยังรออยู่นะ
It wasn't that hard to find you, Toretto.
Wasn't hiding.
สัก 2 3 4 ใบ
Last week, a team of highly coordinated drivers took down an entire military convoy.
You know Rio was my last job.
Oh, I know you didn't do it. But you're gonna help me take down the team that did.
And why is that, Hobbs?
Been chasing this crew across 12 countries. This was taken a week ago.
พอนะพอนะครับ เพลินเชียนะฮะก็สำหรับภาพนะครับก็เรียกได้ว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่านี่เราเปิดเป็นแบบ Full HD นะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของเสียงนะครับซ้ายขวามาครบนะครับก็ ยกมือเลยดีกว่านะครับใครที่จะเอาไปดูหนังฟังเพลงตัวนี้หายห่วงนะครับ ครับก็ถือว่าเป็น Ultra-thin นะครับที่มีการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างโน้ตบุ๊กแล้วก็ Ultrabook มารวมกันนะครับสำหรับคนที่อยากใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กนะครับแต่ชอบความบางแบบ Ultrabook แต่งบไม่ถึง Ultrabook คุณก็ได้แบบ Ultra Thin Book จะเอา book มาทำไมนะครับก็ด้วยความที่เขาผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับก็จะมีสิ่งที่เกินมาอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยครับขอโชว์หน่อยนะครับ หน้าโอ้โหนะครับเป็น DVD นะครับสำหรับคนที่ชอบ Entertainment ดูหนังฟังเพลงตัวนี้หายห่วงนะครับด้วยเครื่องที่มีความบางนะครับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ โน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาก็ ที่ทราบมาคร่าวๆนะครับไม่ถึง 20,000 บาทนะครับอยู่ที่หมื่นปลายๆนะครับก็น่าจะจับจองกันได้นะครับกับความสามารถระดับนี้นะครับ ก็ลองกันดูนะครับ Ultra-thin นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Acer ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้นะครับมาให้เรา unbox ให้ชมกันนะครับสำหรับ Review นะครับบททดสอบแบบเต็มรูปแบบนะครับติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ Overclock Zone ได้เลยนะครับจะมาครบเลยทุกคะแนนทุกระเบียดนิ้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ